นี้กันเพราะว่ามีหนุ่มใหญ่และหัวร้อนนะคะ ยกเท้าจะถีบรถยนต์คู่กรณี หลังจากมีการพยายามจะแซงกันนะคะจนทำให้เกิดเบียดกัน แล้วเขาไปสังเกตว่าคนที่อารมณ์ร้อนคนนี้มีป้ายหน่วยงานหนึ่งอยู่ด้วย แล้วก็ไปตรวจสอบพบว่าเป็นอปพรนะคะ พี่เขาต้องป้องกันภัยใช่ไหมดูแลอันตรายดูแลความปลอดภัยกับพวกเราป้องกันอันตรายต่างๆ อยู่พื้นที่นครยะลาค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ต้นสังกัด ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะว่าเป็นอปพรแท้ๆทำไมหัวร้อนขนาดนี้ไปดูคลิปต้นทางกันก่อนค่ะ
ผมไม่ไม่ไม่ผม เอ้ยนี่นี่ เอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ ไม่ผมบอกว่าพี่ไปฝั่งนู้นผมไม่ได้ผิดนะ
แล้วใครผิดอ่ะพี่เป็นคนผิดนะ แล้วใคร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ถ่ายแล้วพี่เป็นคนผิด
คือยิ่งพอเห็นอีกคนอีกฝั่งหนึ่งเขาถ่ายคลิปอะค่ะ
นี่ยกเท้า
ยิ่งโมโหเนี่ยยกเท้าทำท่าจะจะถีบจะอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
บอกว่าไม่ต้องถ่ายแล้วไม่ต้องถ่ายหรอกนี่ถ่ายทำเฮ่อะไรนี่นะคะก็ก็มาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวเลย นี่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากเสียงกันระหว่างคนขับมอเตอร์ไซค์กับคนขับรถยนต์ค่ะปะทะกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ โดยคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแสดงท่าทีไม่พอใจชัดเจนค่ะ เพราะว่าเขาเห็นว่าภรรยาคนขับรถเนี่ยเอามือถือถ่ายภาพเอาไว้ ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะคะ มีการลงจากมอเตอร์ไซค์นะเดินเข้าไปหาฝ่ายหญิงด้วยนะ แล้วคลิปก็จบลงตรงนั้น เบื้องต้นเนี่ยรู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดคือถนนทางลัดสายมาลายูบางกอก สี่หนึ่งศูนย์ ค่ะ พื้นที่ยะลานะคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวไปคุยกับเจ้าของคลิป เธอเล่าให้ฟังบอกว่าที่โพสต์เนี่ยนะไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำลายใครอะไรเลย แต่ยอมรับว่ากลัวค่ะ กลัวว่าจะเกิดอันตราย เพราะผู้ชายคู่กรณีที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยถ่ายรูปเธอกับสามีแล้วก็ลูกไปด้วย เธอก็เห็นป้ายห้อยคอ ลักษณะเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ราชการด้วย ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะถ่ายรูปเราไปทำไม หลังจากนี้จะเกิดเหตุอะไรไหม เธอก็เลยโพสต์คลิปเอาไว้นะคะ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่ เมษายนค่ะ ครอบครัวขับรถผ่านมาตามเส้นทางนี้ คู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์มาพยายามแซงซ้ายค่ะ เกือบจะเบียดกันเลย เพราะมีรถสวนมา แล้วตรงนั้นมันเป็นทางลัดทางมันแคบค่ะคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็มีการมาปาดหน้าโชว์นิ้วกลางอีกต่างหาก ทางฝั่งของสามีเธอก็เลยบีบแตรไป สองสาม ครั้ง แล้วก็แยกย้ายกันไป อันนึกว่าจบแล้ว คือเขาด่าเราด้วยภาษามือใช่ไหม ตัวเราก็บีบแตรคิดว่าระบายอารมณ์กลับไปแล้วแต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์ตามที่คลิปตรงสี่แยกนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็ขับไปตามปกติเราก็ขับตามปกติมันจะกลับบ้านเนี่ยค่ะ พอมาถึง
อืม
สี่แยกสี่แยกตลาดนัดมาลายูบางกอกนั่นนะคะ พอมาถึงตรงนั้นเขาเลี้ยวขวาจอดกลางถนนแล้วก็มองมาที่เรา เห็นภาพไหมคะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็จอดแล้วก็ชี้หน้ามาที่แฟน ก่อนที่หนูจะถ่ายคลิปเขามาด่าหน้ารถก่อนมาด่าเสียหายหายเลยค่ะ
อืม
มาด่าพอจากนั้นแล้วก็เขามาขับรถทางที่ประตูแฟนแล้วก็หนูก็เอามือถือมาถ่ายดูเหตุการณ์คือไม่ไม่ดีขึ้นแล้วก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่าย
อืม
เอาทีนี้มาดูหน่อยค่ะ พอมีป้ายแขวนคอลักษณะเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ ก็พบว่าเป็นบัตรประจำตัว เจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพรสังกัดเทศบาลนครยะลา ทีนี้ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่คุณพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีนครยะลาให้ตรวจสอบ ซึ่งท่านนายกเนี่ยนะคะบอกว่าเห็นคลิปแล้วแหละ แล้วจากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นอปพรจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้ยังติดต่อผู้ชายคนนี้ไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็จะเรียกเข้าพบ เพราะวันนี้กลับมาทำงานกันเป็นวันแรกใช่ไหมคะ
อืม
ก็เดี๋ยวคงจะได้เรียกเข้ามาแล้วก็สอบถามกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาเห็นป้ายพอดีนะคะว่ามีบัตรประจำตัวอยู่
อืม นั่นน่ะสิคะ แล้วมาอารมณ์ร้อนใส่กันแบบนี้ด้วย